โมไซยาห์บทที่ 12 อบินาไดถูกจำคุกเพราะพยากรณ์ถึงความพินาศของผู้คนและการตายของกษัตริย์โนอาห์ ปุโรหิตปลอมยกข้อความจากพระคัมภีร์และเสแสร้งรักษากฎของโมเสส อบินาไดเริ่มสอนบัญญัติ10ประการให้คนเหล่านี้ ประมาณ 148 ปีก่อนคริสตกาล และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ หลังจากนั้นต่อเนื่องเป็นเวลา2 ปี คืออบินาไดมาอยู่กับคนเหล่านี้ในลักษณะปลอมแปลงตน จนคนทั้งหลายหารู้จักท่านไม่ และเริ่มพยากรณ์ในบรรดาพวกเขา มีความว่า พระเจ้าทรงบัญชาข้าพเจ้าดังนี้ว่า อบินาไดจงไปและพยากรณ์แก่คนของเรานี้ เพราะพวกเขาทำใจแข็งกระด้างต่อคำของเราพวกเขาหากลับใจจากการกระทำชั่วของพวกเขาไม่ ฉะนั้นเราจะมาเยือนพวกเขาในความโกรธของเรา แท้จริงแล้วในความโกรธอันรุนแรงของเรา เราจะมาเยือนพวกเขาในความชั่วช้าสามานและความน่าชิงชังของพวกเขา แท้จริงแล้ว วิบัติจงมีแก่คนรุ่นนี้ และพระเจ้าตรัสแก่ข้าพเจ้า จงยื่นมือเจ้าออกไปและพยากรณ์ โดยกล่าวว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ เหตุการณ์จะบังเกิดขึ้นคือ เพราะความชั่วช้าสามานของพวกเขา คนรุ่นนี้จะถูกนำไปสู่ความเป็นทาส และจะถูกตบหน้า แท้จริงแล้ว และจะถูกคนไล่ต้อน และจะถูกสังหาร และแร้งในอากาศ และสุนัข แท้จริงแล้ว และสัตว์ป่า จะกัดกินเนื้อของพวกเขา และเหตุการณ์จะบังเกิดขึ้นคือ ชีวิตของกษัตริย์โนอาห์จะมีค่าแม้ดังอาภรณ์ในเตาหลอมที่ร้อน เพราะเขาจะรู้ว่าเราคือพระเจ้า และเหตุการณ์จะบังเกิดขึ้นคือ เราจะลงทัณฑ์ผู้คนพวกนี้ของเราด้วยความทุกข์แสนสาหัส แท้จริงแล้วด้วยความอดอยาก และด้วยโรคระบาด และเราจะให้พวกเขาคร่ำครวญตลอดทั้งวัน แท้จริงแล้ว และเราจะให้พวกเขามีสัมภาระหนักติดอยู่บนหลังของพวกเขา และพวกเขาจะถูกไล่ต้อนไปข้างหน้าเหมือนลาใบ้ และเหตุการณ์จะบังเกิดขึ้นคือ เราจะส่งลูกเห็บไปในบรรดาพวกเขา และมันจะกระหน่ำพวกเขา และพวกเขาจะถูกกระหน่ำจากลมตะวันออกด้วย และแมลงจะก่อความเดือดร้อนในแผ่นดินของพวกเขาด้วย และกัดแทะธัญพืชของพวกเขา และพวกเขาจะถูกกระหน่ำด้วยโรคระบาดร้ายแรง และเราจะทำไปทั้งหมดนี้ เพราะความชั่วช้าสามานและความน่าชิงชังของพวกเขา และเหตุการณ์จะบังเกิดขึ้นคือ เว้นแต่พวกเขาจะกลับใจ เราจะทำลายพวกเขาให้สิ้นไปจากพื้นพิภพ กระนั้นพวกเขาจะยังทิ้งบันทึกไว้เบื้องหลังพวกเขา และเราจะปกปักรักษามันไว้เพื่อประชาชาติอื่นที่จะครอบครองแผ่นดิน แท้จริงแล้วแม้การนี้ เราจะทำเพื่อเราจะเปิดเผยความน่าชิงชังของคนพวกนี้แก่ประชาชาติอื่น และอบินาไดได้พยากรณ์ว่ากล่าวคนพวกนี้หลายเรื่อง และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พวกเขาโกรธท่าน และพวกเขาจับท่าน และพาท่านไปอยู่ต่อหน้ากษัตริย์ และกล่าวแก่กษัตริย์ว่า ดูเถิดเราพาชายคนหนึ่งมาอยู่ต่อหน้าท่าน ชายผู้นี้พยากรณ์ความชั่วร้ายเกี่ยวกับผู้คนของท่าน และกล่าวว่าพระผู้เป็นเจ้าจะทรงทำลายคนพวกนั้น และเขาพยากรณ์ความชั่วร้ายเกี่ยวกับชีวิตท่านด้วย และกล่าวว่าชีวิตท่านจะเป็นดังอาภรณ์ในเตาหลอมแห่งเพลิง และอันหนึ่งเขากล่าวว่า ท่านจะเป็นดังกอพืช แม้ดังกอพืชแห้งในท้องทุ่ง ซึ่งถูกสัตว์วิ่งข้ามและเหยียบย่ำอยู่ใต้เท้า และอันหนึ่งเขากล่าว ท่านจะเป็นดังดอกทิเซิลเมื่อมันบานเต็มที่ ซึ่งเมื่อมันบานเต็มที่ หากลมพัดมันจะปลิวไปทั่วผืนแผ่นดิน และเขาเสแสร้งว่าพระเจ้ารับสั่งเรื่องนี้ และเขากล่าวว่าทั้งหมดนี้จะเกิดแก่ท่าน เว้นแต่ท่านจะกลับใจ และนี่เพราะความชั่วช้าสามานของท่าน และบัดนี้ข้าแต่กษัตริย์ ท่านทำความชั่วใหญ่หลวงอะไรไว้ หรือผู้คนของท่านทำบาปใหญ่หลวงอะไรไว้ จนพระผู้เป็นเจ้าจะทรงกล่าวโทษเรา หรือชายผู้นี้จะตัดสินเรา และบัดนี้ข้าแต่กษัตริย์ ดูเถิดเราไม่มีความผิด และข้าแต่กษัตริย์ ท่านไม่ได้ทำบาป ฉะนั้นชายผู้นี้กล่าวเท็จเกี่ยวกับท่าน และเขาพยากรณ์ไปอย่างเหลวไหล และดูเถิดเราเข้มแข็ง เราจะไม่ไปสู่ความเป็นทาส หรือถูกศัตรูของเรานำไปเป็นเชลย แท้จริงแล้ว และท่านรุ่งเรืองมาในแผ่นดิน และท่านจะรุ่งเรืองอีกด้วย ดูเถิดนี่คือชายผู้นั้น เรามอบเขาให้อยู่ในมือท่าน ท่านจงทำกับเขาดังที่ท่านเห็นสมควร และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ กษัตริย์โนอาห์จึงให้โยนอบินาไดเข้าเรือนจำ และเขาสั่งให้พวกปุโรหิตมารวมกัน เพื่อเขาจะมีการประชุมกับคนเหล่านี้ว่าจะทำอย่างไรกับท่าน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พวกเขากล่าวแก่กษัตริย์ จงพาเขามาที่นี่ เพื่อเราจะได้ซักถามเขา และกษัตริย์จึงสั่งให้นำท่านมาอยู่ต่อหน้าพวกเขา และพวกเขาเริ่มซักถามท่าน เพื่อทำให้ท่านกล่าววาจาหักล้างตนเอง เพื่อโดยการนั้นพวกเขาจะได้มีอะไรกล่าวหาท่าน แต่ท่านตอบพวกเขาอย่างอาจหาญ และแก้กระทู้ถามของพวกเขาได้ทุกข้อ แท้จริงแล้วเป็นที่ฉงนของคนพวกนี้ เพราะท่านแก้กระทู้ถามของพวกเขาทุกข้อ และทำให้พวกเขาจำนนสิ้นในทุกถ้อยคำ และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ คนหนึ่งในพวกนี้กล่าวแก่ท่านว่า ถ้อยคำซึ่งเขียนไว้ และซึ่งบรรพบุรุษของเราสอนไว้หมายความว่าอะไร ดังความว่า งดงามเพียงใดเล่า บนภูเขาคือเท้าของผู้ซึ่งนำข่าวประเสริฐมา ซึ่งประกาศสันติ ซึ่งนำข่าวประเสริฐแห่งความดีมา ซึ่งประกาศความรอด ซึ่งกล่าวแก่ไซอันว่า พระผู้เป็นเจ้าของเจ้าทรงปกครอง ยามของเจ้าจะเปล่งเสียง พวกเขาจะประสานเสียงร้องเพลง เพราะพวกเขาจะเห็นด้วยตาตนเอง เมื่อพระเจ้าจะทรงนำไซอันกลับมาอีก จงเปล่งเสียงด้วยปิติ จงร้องเพลงกันเถิด เจ้าที่รกร้างของเยรูซาเล็ม เพราะพระเจ้าทรงปลอบโยนผู้คนของพระองค์แล้ว พระองค์ทรงไถ่เยรูซาเล็มแล้ว พระเจ้าทรงเผยพระพาหุอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ในสายตาของประชาชาติทั้งปวง และทั่วสุดแดนแผ่นดินโลกจะเห็นการช่วยให้รอดของพระผู้เป็นเจ้าของเรา และบัดนี้อบินาไดกล่าวแก่พวกเขา ท่านหรือเป็นปุโรหิต และเสแสร้งสอนคนพวกนี้ และเสแสร้งเข้าใจวิญญาณของการพยากรณ์ และกระนั้นยังปรารถนาจะรู้จักข้าพเจ้าหรือว่าสิ่งเหล่านี้หมายความว่าอะไร ข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่าน วิบัติจงมีแก่ท่าน เพราะบิดเบือนทางของพระเจ้า เพราะหากท่านเข้าใจเรื่องเหล่านี้แล้ว ท่านไม่สอนมัน ฉะนั้นท่านก็ได้บิดเบือนทางของพระเจ้า ท่านไม่ได้พยายามปรับใจสู่ความเข้าใจเลย ฉะนั้นท่านจึงไม่ฉลาด ฉะนั้นท่านสอนอะไรคนพวกนี้เล่า และพวกเขากล่าว เราสอนกฎของโมเสส และท่านกล่าวแก่พวกเขาอีก หากท่านสอนกฎของโมเสส ไฉนท่านจึงไม่รักษากฎนี้ ไฉนท่านจึงยอมให้ใจท่านหมกมุ่นอยู่กับความมั่งคั่ง ไฉนท่านจึงกระทำการผิดประเวณี และสิ้นเปลืองกำลังของท่านไปกับหญิงโสเภณี แท้จริงแล้ว และทำให้คนพวกนี้กระทำบาป จนเป็นเหตุให้พระเจ้าทรงส่งข้าพเจ้ามาพยากรณ์ว่ากล่าวคนพวกนี้ แท้จริงแล้ว แม้ความชั่วร้ายอันใหญ่หลวงต่อคนพวกนี้ ท่านไม่รู้หรือว่าข้าพเจ้าพูดความจริง ใช่แล้ว ท่านรู้ว่าข้าพเจ้าพูดความจริง และท่านควรจะตัวสั่นต่อพระพักตร์พระผู้เป็นเจ้า และเหตุการณ์จะบังเกิดขึ้นคือ ท่านจะถูกลงทัณฑ์เพราะความชั่วช้าสามานของท่าน เพราะท่านกล่าวว่าท่านสอนกฎของโมเสส และท่านรู้อะไรเล่าเกี่ยวกับกฎของโมเสส ความรอดได้มาโดยกฎของโมเสสหรือ ท่านจะว่าอย่างไรเล่า และพวกเขาตอบและกล่าวว่า ความรอดได้มาโดยกฎของโมเสส แต่บัดนี้อบินาไดกล่าวแก่พวกเขา ข้าพเจ้ารู้ว่าหากท่านรักษาพระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้า ท่านจะได้รับการช่วยให้รอด แท้จริงแล้ว หากท่านรักษาพระบัญญัติ ซึ่งพระเจ้าทรงมอบให้โมเสสในภูเขาแห่งซีนาย มีความว่า เราคือพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของเจ้า ผู้พาเจ้าออกจากแผ่นดินแห่งอียิปต์ ออกจากบ้านแห่งความเป็นทาส เจ้าจะไม่มีพระผู้เป็นเจ้าอื่นนอกเหนือจากเรา เจ้าจะไม่ทำรูปแกะสลักใดไว้สำหรับตน หรือรูปเหมือนใดๆของสารพัดสิ่งในฟ้าสวรรค์เบื้องบน หรือสิ่งซึ่งอยู่บนแผ่นดินเบื้องล่าง บัดนี้อบินาไดกล่าวแก่พวกท่าน ท่านทำทั้งหมดนี้แล้วหรือ ข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่าน ไม่เลย ท่านไม่ได้ทำ และท่านสอนคนพวกนี้หรือไม่ ว่าพวกเขาควรทำสิ่งทั้งหมดนี้ ข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านว่า ไม่เลย ท่านไม่ได้สอน